สำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดต หญ้ากินนีมูนริเวอร์ หลังจากที่ตัดไปแล้วสามสัปดาห์นะครับหรือยี่สิบเอ็ดวันนะครับเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็จะปลูกบริเวณข้างบ้านนะครับอยู่ใต้ต้นลำไยนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะปรางนะครับครับ ก็จะได้เลยรับแดดช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะมีร่มนะครับของลำไยกับมะปรางนะครับช่วงเช้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มนะครับก็คือมะปราง ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นร่มของลำไยนะครับแต่ว่าหญ้า กินนีมูนริเวอร์ก็โตดีนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับอันนี้เป็นช่วง หน้าแล้งนะครับเราไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับก็คือตัดแล้วก็ปล่อยธรรมชาติเลยซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นที่ลุ่มนะครับก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รดน้ำแต่ดินมันก็ไม่ได้แห้งมากนะครับ ทีนี้อยากจะมาดูข้อดีนะครับในข้อดีหลังจากที่เราเกี่ยวไปแล้วประมาณ สามสัปดาห์นี่ครับต้นหญ้าก็สูงประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้แหละที่ผมบอกว่า เป็นข้อดีที่สำคัญสุดเลยก็คือเป็นหญ้าที่มีรอบตัดไวนะครับก็คือประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็ตัดได้แล้วนะครับ อันที่สองทนร่มเงานะครับเนี่ย นี่คือร่มมะปรางฝั่งโน้นคือร่มลำไยนะครับฝั่งนี้คือหลังคาบ้าน แต่หญ้ามันก็งามนะครับนี่ครับก็แสดงว่า ถึงแม้ว่าแดดจะไม่ได้ มาไม่ได้รับแดดทั้งวันแต่หญ้าพวกนี้มันก็ยังโตดีอยู่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับก็คือเป็นหญ้าที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ถามว่าทำไมถึงให้ผลผลิตสูงเขาคือว่า หญ้าพวกนี้ มันจะขึ้นสูงนะครับมันจะไม่เหมือนหญ้าลูซี่หญ้าลูซี่เนี่ยมันจะสูงประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับมันก็จะล้มนะครับ แต่หญ้าพวกนี้ยิ่งยิ่งอายุมากยิ่งสูงนะครับอันนี้คืออายุ สามสัปดาห์นะครับยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยก็สูงประมาณเมตรหนึ่งละนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับนี่คือข้อดีก็คือว่ามันจะให้ ปริมาณขึ้นทางสูงครับเพราะฉะนั้น พื้นที่แคบๆก็ปลูกได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันจะไม่เลื้อยนะครับ ปลูกแค่ไหนมันอยู่แค่นั้นนะครับมีแต่จะขยายกอเฉยๆกอจะใหญ่ขึ้นแต่มันจะไม่เลื้อยเหมือนหญ้าลูซี่นี่คือลักษณะความแตกต่างนั้นข้อดีของหญ้ากินนีผมก็เลยชอบปลูกไว้ข้างบ้านครับและที่สำคัญก็คือ ปลูกแล้วมันเป็นเหมือนไม้ประดับมันก็สวยดีนะครับเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีไม่มีดอกกันเองครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้มันก็มีดอกเหมือนกันแต่ว่าเราจะตัดก่อนมันก็จะไม่มีดอกนะครับเนี่ย ปลูกไปข้างบ้านมันก็ดูสวยดีนะครับเป็นเป็นเหมือนไม้ประดับเลยนะครับ มันจะคุมหญ้าธรรมชาติก่อนก็จะมีหญ้าธรรมชาติเยอะแต่พอหญ้ากินีปลูกมันก็จะคุมหญ้าธรรมชาติหมดเลย มันก็จะดูสวยแบบนึงครับนี่คือข้างบ้านผมนะครับ นั่นก็เลยมาแนะนำนะครับ ใครที่ อยากได้หญ้าที่รอบตัดใบนะครับ ให้ปริมาณมากๆครับ ปลูกในร่มเงาได้นะครับ และที่สำคัญคือ ปลูกไม้ประดับก็ดูสวยดีครับ ดูเป็นเขียวสดชื่นดีก็แนะนำนะครับหญ้ากินนีนะครับ กินนีมูนริเวอร์ก็ได้กินนีสีม่วงหรือกินนีบอมบาซ่าก็ดีนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นแปลงกินนีมูนริเวอร์นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า ตอนนี้สาสาแล้ว เดี๋ยวมาดูตอน หนึ่งเดือนเดือนครึ่งจะเป็นยังไงนะครับ